รักที่ผ่านสุขทุกข์มาด้วยกัน คือรักที่แข็งแกร่ง ไม่มีอะไรทำลายได้ แม้แต่ความตาย แต่คุณจำได้ไหมว่าอะไรที่นับหนึ่งใหม่ทุกๆวัน
ดวงอาทิตย์
มันเหมือนกับความรักที่ผมมีให้คุณ ไม่ว่ามันจะหายไปหรือว่าคุณจะลืมมัน ผมก็จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็นับหนึ่งใหม่ได้ทุกวัน
ทำยังไงฉันถึงจะจำเรื่องทั้งหมดได้ โดยเฉพาะคุณ ตะวัน
ถึงฉันจะจำเรื่องอดีตของเราได้ไม่หมด แต่สิ่งที่ฉันรู้ คือความรู้สึกตอนนี้ของคุณ เต็มไปด้วยความรัก ห่วงใย จนฉันอดสงสัยไม่ได้ ว่าเมื่อก่อนเรารักกันขนาดไหน ฉันอยากจำมันได้ ก่อนหน้านี้ คุณเขียนบันทึกเรื่องราวของเรา จากด้านหน้าสมุด ฉันขอเขียนเรื่องราวจากหน้าสุดท้าย กว่าเรื่องราวของเราจะมาบรรจบกัน ความรักของเราคงสมบูรณ์แบบพอดี ฉันเชื่อว่าอย่างนั้นค่ะ คุณกลับมาคงหิว ฉันทำหมี่หุนไว้ให้คุณ ทานให้อร่อยนะคะ บุหงา
ละครบุหงาส่าหรี ดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
คิดถึงเธออย่างนี้ยังคงรอเธอตรงนี้ว่าเมื่อไรที่เราจะหวนมาฝากความรักของคนที่แสนไกลไม่ว่าเธอตอนนี้อยู่ที่ไหนขอให้เธอช่วยรับไป ความหวังของคนที่